สวัสดีแม่ๆที่น่ารักของน้องลีโอเป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังซิงเกิลใหม่ของน้องลีโอกันหรือยัง เพลงหมดดวงฤทัยบอกเลยว่าถ้าเกิดยังไม่ได้ฟังรีบไปฟังนะคะ เพราะว่าแอดฟังแล้วเพราะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทำนองเนื้อร้องนะคะ แล้วก็เสียงเพราะๆของน้องลีโอ บอกเลยว่ามันลงตัวกันไปหมดเลย โดยน้องลีโอนะคะได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่ามาแล้วครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากลีโออธิป เพลงหมดดวงฤทัย จากปลายปากกาของนักร้องเสียงเพราะมากฝีมือการทัศนะ รับชมและรับฟังได้แล้วตอนนี้ที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด หลังจากที่ซิงเกิลปล่อยออกไปนะคะ ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าๆครึ่งแสนแล้วนะคะ แล้วก็ติด สิบเจ็ด มาแรงบน YouTube แล้วด้วย งานนี้นะคะแม่ๆคอมเมนต์ว่าดีใจที่สุดเลยที่ได้ยินเสียงเพราะๆของน้องลีโอนะคะ แล้วก็อย่างที่แอดเคยบอก ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงนะคะ ทำนองเนื้อร้อง คือเข้ากันไปหมดเลย น้องลีโอร้องออกมาได้แบบลงตัวจริงๆ ใครที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังนะคะ แนะนำให้เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด หมดดวงฤทัยน้องลีโออธิปจ้า